มาเร็ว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 
เพราะเลี้ยงแบบปล่อยอิสระมาตลอดค่ะทำให้มักจะมีเหตุการณ์ไก่ยกพวกตีกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ในที่สุดค่ะศิลปินเพื่อสัตว์จรค่ะโกเอ็ม กิตติพงษ์ก็เลยตัดสินใจประกาศหาอาสาสมัครมาช่วยกันสร้างเล้าไก่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แยกตัวผู้ตัวเมีย และแยกตัวผู้ไม่ให้อยู่รวมกัน เพื่อไม่ให้ไก่เนี่ยตีกันแล้วก็เกิดบาดเจ็บขึ้นมาอีกค่ะ เพราะว่านอกจากไก่แล้วนะคะ ที่บ้านไร่ลุงเอ็มที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยยังเจอปัญหาในการเลี้ยงสัตว์จรค่ะทั้งหมา แมว หมู อีกหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรงที่ทรุดโทรมเริ่มเก่า เพราะว่าบ้านไร่ลุงเอ็มก็สร้างมาแล้วกว่า สิบ ปีนะคะ แถมช่วงนี้สัตว์จรต่างๆทยอยเจ็บป่วยเพราะว่าอายุเพิ่มกันมากขึ้น ก็เลยมีค่าใช้จ่ายในการรักษาและก็ค่ายาเยอะค่ะ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่สะสมต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วด้วยค่ะ
ช่วงนี้มันเริ่ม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 ดีเริ่มเริ่มดีแต่ว่า แต่ว่าเราเองก็ก็อาจจะมี เขาเรียกอะไรค่าใช้จ่ายต่อเดือนเพิ่มตรงที่อย่างที่บอกพอหมามันเริ่มแก่เริ่มเจ็บป่วยมันก็เรื่องค่ารักษาพยาบาล มันก็จะไม่ได้ตายตัวเหมือนค่าน้ำค่าไฟค่าคนงานค่าอาหาร ค่า เวชภัณฑ์ อย่างผ้าองค์ผ้าอ้อมหมาพิการอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ตายตัวเหมือนตอนนั้นเพราะนี้ก็จะมีเรื่องค่ารักษาพยาบาลซึ่งควบคุมไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเจ็บจะป่วยจะหายไม่หายบางตัวรักษาก็หมดไปเยอะแต่เสียชีวิตก็มีนะ
ค่าใช้จ่ายเยอะแต่เงินทุนมีน้อยก็เป็นปัญหาที่โกเอ็มยังคิดไม่ตกเหมือนกันค่ะ โชคยังดีหน่อย ช่วงนี้งานนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะกลับมาจัดได้ตามปกตินะคะ ก็เลยสามารถนำงานไปจัดแสดงได้บ้าง ซึ่งนอกจากในไทยแล้วค่ะ โกเอ็มก็ยังวางแผนจะไปแสดงผลงานศิลปะที่ต่างประเทศด้วย เพิ่มโอกาสในการขายงานมากขึ้น เพื่อนำเงินมาช่วยสัตว์จรต่อไปอีก ยิ่งช่วงก่อนหน้ามีโควิดเศรษฐกิจไม่ดี สัตว์ก็ยิ่งถูกทิ้งมากขึ้น และเปอร์เซ็นต์ในการหาบ้านก็ยากค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะมี มีพรบคุ้มครองสัตว์แล้วสัตว์ก็ยังมีแบบถูกทิ้งถูก ทารุณถูกอะไรแบบเราก็ ดูข่าวก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมครับก็ ก็ถ้าถามผมว่ามันเป็นยังไง <laughs> ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ แย่ลงด้วยเพราะหมาไม่ค่อยได้บ้านหรอกยุคอย่างนี้คนก็จะรักสัตว์ ยากกว่าเดิมก็จะมีตอนแรกทำโปรเจกต์ไอ้พวกข้างหลังหรือที่เมื่อกี้ให้ดูส่วนมาก ตอนแรกจะเอาไปแสดงที่เมลเบิร์น แต่ก็เปลี่ยนแผน เอามาไล่ขาย ช่วง <laughs> ช่วง ช่วงก่อนปีใหม่ก็มีปล่อยให้นักสะสมไปหลายคนอยู่เหมือนกันก็เพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรอย่างค่าใช้จ่ายเรื่องการดูแลสัตว์เนี่ยในฐานะเป็นจิตอาสาเนี่ยรู้เลยว่ามันเราก็รู้ว่ามันมีตายตัวแค่ไหนต่อเดือนอะไรเงี้ย
ไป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 ตามพี่หนุ่มไป
ตอนนี้ค่ะโกเอ็มมีสัตว์จรที่ดูแลอยู่มากกว่า ห้าสิบ ตัวนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจค่ะอยากจะร่วมช่วยเหลือก็มีเปิดรับบริจาคอาหาร ยากำจัดเห็บหมัดไปจนถึงทรายแมว สามารถติดต่อผ่าน Facebook โกเอ็ม Family ค่ะ ซึ่งโกเอ็มก็ยังจะมีร้องเพลงเปิดหมวกใน Facebook ด้วยนะคะ